ช่วงปลายภาคเรียนที่สองของโรงเรียนแห่งหนึ่งในภาคอีสาน ได้กำหนดให้มีการเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียนที่อาสาเข้ามาทำงานให้กับโรงเรียน ใบชาและสายธารเป็นนักเรียนและเป็นเพื่อนรักกัน ทั้งสองมีความสนใจที่จะลงเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียนในครั้งนี้ ตะวันเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เขามีความภาคภูมิใจในตัวรุ่นพี่ทั้งสองที่อาสาเข้ามาทำงานให้กับทางโรงเรียน เพราะพี่ๆทั้งสองนั้นถือเป็นตัวอย่างที่ดีหลายด้าน เช่น จิตอาสา การมีภาวะความเป็นผู้นำ ซึ่งทั้งสองคนเป็นที่ชื่นชอบของรุ่นน้องอย่างมาก ในวันหนึ่งช่วงพักกลางวัน หลังจากที่ตะวันรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาได้มาเดินเล่นที่สนามเด็กเล่น เห็นพี่ใบชากำลังชูป้ายหาเสียงนำเสนอนโยบายแนวคิดในการพัฒนาโรงเรียนด้วยตนเอง พี่ใบชานำเสนอนโยบายชัดเจน มีแนวคิดที่เป็นไปได้ ไม่เกินจริง และสามารถตอบคำถามน้องๆได้เป็นอย่างดีอีกด้วย แต่ตะวันก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเลือกพี่ใบชา เพราะเขาต้องรอดูแนวคิดของผู้สมัครอีกหนึ่งคน นั่นคือพี่สายธาร ขณะที่ตะวันกำลังเดินกลับห้อง เห็นพี่สายธารกำลังเล่นสนุกสนาน ไม่ได้เดินหาเสียง ไม่ได้นำเสนอนโยบายเลย พี่สายธารพูดคุยกับเพื่อนๆว่าจะแจกของเล่นให้กับทุกคน หากตนเองได้เป็นประธานนักเรียน เพื่อนๆของตะวันเองก็ตื่นเต้นอยากได้ของขวัญอยากได้ของเล่นจากพี่สายธารเช่นกัน ช่วงเย็นหลังเลิกเรียน ตะวันต่อแถวซื้อขนมที่บริเวณร้านค้า ขณะนั้นเองเขาได้เจอกับพี่สายธารที่เดินเข้ามาหัวแถว แล้วตะโกนเสียงดังว่า วันนี้น้องๆอยากทานอะไรเลือกได้ตามใจชอบ พี่จะจ่ายเอง ขอเพียงแค่น้องๆเลือกพี่เป็นประธานนักเรียน ตะวันครุ่นคิดอยู่ในใจ แล้วตอบออกไปว่า ไม่เป็นไรครับ ผมขอจ่ายเงินเอง หลังจากนั้นตะวันก็เดินออกไป หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น ตะวันตัดสินใจได้ ตะวันเดินเข้าคูหาเพื่อเลือกตั้งประธานนักเรียนที่ตนเองคิดว่ามีคุณสมบัติเหมาะสมที่สุด เพื่อเป็นตัวแทนในการเข้ามาช่วยเหลืออาจารย์และร่วมพัฒนาโรงเรียน คำถามจากสถานการณ์ หนึ่ง นักเรียนคิดว่าใครมีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะเป็นประธานนักเรียน สอง นักเรียนคิดว่าตะวันจะเข้าคูหาเลือกใครเป็นประธานนักเรียน เพราะเหตุใด สาม นักเรียนคิดว่าคนที่จะเป็นประธานนักเรียนควรมีคุณสมบัติใดบ้าง และ สี่ จากเรื่องราวที่ได้รับฟังและรับชม นักเรียนสังเกตเห็นคำที่ผิดคำใดบ้าง